สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับราคาหลักหมื่นคันนี้เป็น Honda Accord นะครับสภาพสมบูรณ์มากๆเป็นตัวนำเข้าแท้นะครับรถสภาพสมบูรณ์นะครับมีสัลลูปเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับสำหรับคนขับสีสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับคันนี้ปี1995นะครับ ฮ o n d a Accord สภาพโดยรวมคือสวยมากๆสภาพแบบนี้หายากแน่นอนนะครับใครกำลังหารถใช้งานนะครับ89,000บาทนะครับรถสวยครบจบเน้นหาใช้งานอํานวยความสะดวกเดินทางสวยกว้างนั่งสบายมีสรุปเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้าแอร์แบ็กคู่หน้านะครับแล้วก็ดิสเบรกสล้อนะครับรถโดยรวมได้สวยนะครับสภาพนี้ใครสนใจนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับอยู่มินบุรีกรุงเทพแปด0 0ืบาทนะครับสภาพสวยๆหนึ่งในพันเลยครับนานๆจะมีมาระบบเซอร์ฟช้ได้ครบนะครับใครที่หาใช้งานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับเบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้าด้วยครับรถได้รวมได้สวยนะครับใครชอบถูกใจนะครับคันนี้เครื่อง2.2ออโต้วีเทคนะครับปี1995นะครับติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดมาให้เรียบร้อยนะครับเครื่อง2อ0พ VTEC นะครับอัตราการกินน้ํามันและแก๊สก็จะอยู่ เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ประมาณสักไม่ถึง2บาทนะครับฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ2บาทต่อกิโลเมตรโดยประมาณนั้นนะครับนี่เลยครับรถสวยนะครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพิกคว่ำนะครับเอกสารครบสีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์รับประกันการโอนนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับสนใจมาชมได้มาเช็คได้มาทดลองขับนะครับอยู่มินบุรีกรุงเทพนะครับไายได้โทรได้ติดต่อได้เลยนะครับขอรูปและคลิปขอวิดีโอคอลได้นะครับรถสภาพนี้นะครับ89,000าบาทนะครับ ถึงปีจะตำหนอดสภาพดูแลมาดีนะครับสายใช้งานสายสะสมถ้าท่านชอบนะครับก็ลองมาขับดูได้เลยนะครับพร้อมขับกลับบ้านนะครับขับไปขนส่งออนเปลี่ยนชื่อได้เลยครับรถในรวมสวยนะครับเบาะหนังสภาพงามภายในสวยระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับมีสรลปนะครับนี่ขับประมาณนี้นะครับถ้าถูกใจนะครับเน้นเลยครับคลิกที่ชื่อคลิปอะไรละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ครับ คลิกที่ชื่อคลิปอะไรายละเอียดเพิ่มเติมหรือโทรเจรจาโทรสอบถามไลน์ได้ติดต่อไว้นะครับก็เป็นฮอนด้านะครับอะไรก็มีเยอะอยู่แล้วครับ ก็ลองชมดูได้นะครับสภาพโดยรวมคือสวยมากๆนะครับสภาพแบบนี้นะครับเป็นรถนําเข้าแท้ๆเลยนะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงรถโดยรวมพร้อมมากๆครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์นะครับกับคันนี้นะครับ8 9 0 0 0าบาท Honda a c c o r d เครื่อง2 2งพัออโต้เครื่อง VTEC ติดแก๊ส LPG ระบบัวชีดถัง โดนัทมาให้เรียบร้อยนะครับอ๋อลองชมดูได้นะครับจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับที่เหลือพิจารณาอาดสินใจดูนะครับชมเช็คทดลองขับมินบุรีกรุงเทพโทรจตการโทรสอบถามมาลองขับดูได้เลยนะครับขอบพระคุณนะครับฝากด้วยครับคันนี้